สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีมิตรรักแฟนเพลงและนักเลงคีย์บอร์ดทุกท่านด้วยครับ วันนี้ผมเอกโสทักครับ อยู่ที่จังหวัดจันทบุรี เดินทางมาไกลนะ ไม่ไม่มาไม่ได้เลย
ครับ
เพราะเขาบอกว่าที่นี่นี่
ขอบคุณครับ
ถ้าพูดถึงเรื่องช่วงล่างแล้ว เด่นไม่แพ้ใครก็ถือว่าหนึ่งในตองอูล่ะนะครับผม
ครับ
เอาอย่างนี้ อยู่ข้างๆผมแล้วเนี่ยขวามือของผมนี่คือเจ้าของอู่ที่นี่ อู่อะไรชื่ออะไร เดี๋ยวไปรู้จักกับเขากันเลยครับ อ่ะชื่ออะไรฮะ
สวัสดีครับ ผมร้านโกดังรถซิ่งดาวิดจัดให้นะ ชื่อดาวิด
ก่อนที่มาเปิดร้านนี้คุณทำอะไรมาฮะ
ผมก็เป็นช่างจากร้านอู่ทั่วไป
อู่ทั่วไปอ๋อก็คือเป็นเป็นช่างเอ้าแล้วคุณเรียนจบช่างมาเหรอหรืออะไร
ใช่ครับ ผมก็มีประสบการณ์ในการทำงานเกี่ยวกับช่างนะครับ ประมาณ หกเจ็ด ปี ชอบแต่งรถอยู่แล้วครับผม
ครับ ใจรัก
ใช่ครับ
อะไรประมาณประมาณนี้
ใช่
ก็เลยจะแต่งเอง
ใช่ครับ
เฮ้ยกูไม่ไหวแล้วกูกูว่ากูไปไปคุกคีเลยดีกว่า
ใช่
อ่า ก็เลยไปอยู่กับเขา
แล้วก็แต่งแต่งให้เพื่อนบ้าง เพราะว่าเพื่อนเนี่ยเพิ่งเพิ่งมารู้ว่าเพื่อนเนี่ยเป็นคนที่ชอบแต่งรถเหมือนกับเรา
อ่า ครับอ่าฮะ
ก็เลยไล่แต่งเพื่อนมาซะส่วนใหญ่ ก
อืม
็เลยคิดว่า เออเราเราก็ต้อง
อืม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 
มาหาวิชาเพิ่ม แล้วก็ต้อง
อ่าฮะ
เปิดร้านเองบ้างละ
แล้วหลังจากนั้นพอมาเปิดเปิดอู่เนี่ยก็คือก็บอกกล่าวกันนะนะกับจากที่เราอยู่ว่าเราจะมาเปิดแล้ว
ครับ
ตอนแรกเปิดเป็นอู่อะไรฮะ
ตอนแรกผมเปิดเป็น อู่รถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์นะ เอาจริงๆ
เอ้า
ใช่ แต่ว่า
มันเกี่ยวกับบะไงวะ
มัน มันเป็นมันเป็นช่วงที่แบบว่าคนไม่ค่อยขี่กันแล้ว เราก็เลยแบบไม่รู้จะทำอะไรครับพี่
เออแต่พี่อืม
ก็เลยก็เลยมาลองทำรถยนต์ ผลปรากฏว่าเพื่อนเราเนี่ยแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์มีรถยนต์ทุกคน
อืม
ผมก็เลย หันกลับมาทำรถยนต์
อ่ะที่นี่มีทำอะไรบ้างอืม
ที่นี่ก็มีเปลี่ยนล้อแม็กเปลี่ยนยางครับ โช้คนะฮะโหลดจัดทรงแหนบนะครับถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ
อืม
service เครื่องยนต์เล็กๆน้อยๆนะฮะที่ไม่ได้ใหญ่มาก
ครับ
แล้วก็ สายซิ่ง ทั้งระบบ
ทั้งระบบ
ใช่ครับทำหมดเลยนะฮะไม่ว่าจะเว้าพับตัดดัด
โอ้โหของจริง
ครับผมทำหมดเลย
ถุงลมทำไหม
ถุงลมทำครับ
อ๋อทำด้วย
ครับ
และที่สำคัญครับพอพูดถึงช่วงล่างระบบถุงลมเสร็จปุ๊บที่ขาดไม่ได้นั่นคือโช้ค Red X ฮะ ดาวิด
ครับ
พี่ถามเลยว่าทำไมคุณถึงเลือกใช้โช้คยี่ห้อนี้ฮะ
นุ่มหนึบครับอ่าอันดับแรกเลยนะฮะนุ่มหนึบนะฮะ
อืม ครับ
feedback การตอบรับของลูกค้ากลับมาเนี่ยดีมากนะครับ
อืม
ซึ่งแตกต่างจาก แบรนด์อื่นเราไม่ได้พูดถึงนะครับ
อ่าใช่แตกต่างอ่ะ
ก็ แบรนด์นี้ผมก็แนะนำเลยว่าแทบจะเป็นอันดับหนึ่งของทางร้านนะครับ เป็นราคาที่จับต้องได้นะครับ เพราะว่าที่จันทบุรีเนี่ยเป็นเรื่องขึ้นชื่อกับเมืองผลไม้นะฮะ
อืม เออ
เรื่องโช้คแกน ยี่สิบ มิลนะครับสามารถรับน้ำหนักได้นะครับ
ครับ
ที่สำคัญเลยของเขาเนี่ยด้านหน้าและด้านหลังเนี่ยมีขนาดโหลดสุดตามลูกค้าต้องการ
อืม
ใช่โหลดแบบสุดๆเลย
ครับ
สำหรับลูกค้าที่ชอบแบบสองนิ้วสอด
แล้วก็บอกเลยห้าสิบเจ็ดนะอย่างที่บอกบางทีเนี่ยคนมันจะเป็นอย่างนี้มีความหลายความคิดที่ว่าเฮ้ยโช้คอ่ะ ถ้าจริงๆแล้วชอบแกนสิบหกมากกว่าเพราะอะไรเพราะเข้าใจว่าแกนสิบหก
นุ่มกว่า
กระบอกน้ำมันนะมันจะ
อืม
มันจะเยอะกว่า
ใช่
แต่เนี่ยถึงแกนยี่สิบก็จริงแต่เขาขยาย
ใช่
กระบอกน้ำมันเพิ่มขึ้นตามเป็นห้าสิบเจ็ดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณไม่ต้องกังวลคุณได้ความแข็งแรงกลับไปด้วย
ครับ
แล้วอย่างนี้บอกได้ไหมเวลาชุดจัดทรงชุดนี้ ราคาเท่าไหร่บอกเพื่อนทางบ้านได้ไหม
ก็เริ่มต้นอยู่ประมาณ เจ็ดพัน บาทครับ
ไอเสียงดังอ่ะ โหหูพึ่งเลยเมื่อกี้
คู่หนึ่งอ่าทั้งสี่ต้นเลย
อ่ะสี่ต้นคู่หน้า
นะครับทั้งสี่ต้นคู่หน้าถ้าเฉพาะคู่หน้าก็ประมาณ สามพัน กว่าบาท
สามพันกว่าบาท
ใช่ครับ
คู่หลัง
คู่หลังก็ สามพัน กว่าบาทเหมือนกันใช่รวมกัน เจ็ดพัน บาทใช่
เจ็ดพันอ่าแต่แต่แต่คุ้มนะ
แต่ว่าถ้าซื้อเป็นซื้อเป็นคู่จะก็ก็จะซื้อเป็นชุดทั้งชุดก็เราจะ
อือฮะ
ฟรีค่าแรงค่าบริการติดตั้งแล้วครับแล้วก็ตั้งศูนย์ ฟรีครบหมด
ตั้งศูนย์ โอ้ยดีว่ะ
ใช่
ตั้งศูนย์ถ่วงล้ออะไรครบหมดเลยแล้วพี่ถามหน่อยไอ้จัดทรงเนี่ยไอ้ที่บอกรถเข้ามาเยอะๆเวลาที่เป็นสิบสิบคันเนี่ยที่มันต่อแถวกันมาเนี่ยเขามันราคาเท่าไหร่กันนะเวลาจัดทรงอะ
ใช่ครับทำให้หมดเลย จัดทรงก็มีราคาเริ่มต้นครับผมราคาเริ่มต้นหน้าหลังสามพัน
โหลดโหลดหน้าหลังเท่าไหร่ เออ
บาท
อุ้ย ถ้าอย่างนี้ไม่ต้องไปไกลหรอกเชื่อผมเพราะมันสามพันเองมันมันถูกแล้วตอนนี้ข้างหน้าเป็นสตัดแบบเกลียว
ใช่ ราคาโหลดหน้าหลัง ใช่ ใช่ครับ
เออ
ข้างหลังเราลูกค้าสามารถเลือกได้เลยว่าอยากโหลดลงกี่นิ้ว
เออฮะ อืม
ได้เราก็จะจัดตามจัดตามให้เลยไม่ว่าจะมี กล่องโหลดนะครับรวมดัดแหนบนะครับรวมตรงเตงสั้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็จัดให้หมดนะครับ
ครับ อืม อย่างคันนี้กี่กี่เท่าไหร่เนี่ยโหลดเท่าไหร่
คันสีเทานี่
นี่มันรถตัวสูงป่ะ
รถตัวสูงครับตัวสูงย้ายแหนบลงล่าง
เออ เท่าไหร่อ่ะ
ใช่ตัวสูงย้ายแหนบลงล่างก็มีเปลี่ยนโช้คด้วยครับผมตัวนี้ก็ประมาณ ข้างหลังย้ายแหนบลงล่างก็ประมาณ เจ็ดพัน บาท
อะไรไอ้หมูสามตัวเนี่ย
ไอหมูสามตัวนี้เป็นรถเป็นรถบรรทุกหมูนะ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
จริงๆเลยใช่ป่ะ
ใช่ครับตัวนี้ใส่โช้คเลสเอ็กอยู่ด้วย
แล้วเห็นมีข้างหน้าอยู่คันเขียวเนี่ยก็ทำอะไรบ้างอ่ะ
ข้างหน้าคันเขียว
เออสวยมากเลยคันนั้นอ่ะ
วันนี้เอามาเปลี่ยนล้อนะครับ
เอ้าล้อก็สวยอยู่แล้ว
ใช่แต่ว่าเป็นคนขี้เบื่อครับ
อุ้ยเราคุยกับเจ้าสัวปะเนี่ย
คันนั้นเป็นอ่า เป็นเหมือนพี่ชายผมนะครับเขาเป็นประธานกลุ่มกะล่อนจันทบุรีใช่ก็
เออ อ๋อกระล่อนผมเห็นเยอะนะ
ใช่ครับ
ตอนนี้ต้องบอกก่อนนะท่านผู้ชมคือสายคลีนเขาบอกขายดีมากๆล้อสายคลีนขายดีมากๆคือเป็นล้อแบบประมาณทองซีดสีบรอนซ์สีสว่างต่างๆเนี่ยตอนนี้กำลังมาแรงมากก็คือสายคลีน
ครับ ใช่ ครับ
ชุดเท่าไหร่ฮะ
ก็ถ้าเกิดเป็นล้อแม็กพร้อมยางนะครับที่ร้านเราจัดโปรโมชั่นอยู่
อืม
หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะครับยังไม่รวม turn เดิม turn เดิมลดลงไปอีก
ก็แล้วแต่ราคา
ใช่ครับ
แล้วแต่สภาพ
แบบว่าล้อมีไม่มีรอย
อืม
นะครับก็จะตกอยู่ประมาณเริ่มต้นตั้งแต่ประมาณ ห้าพัน หกพันประมาณนี้
โอ้โหได้รู้ว่า turn เยอะว่ะ
ใช่
เออดาวิดโทน
ครับ
turn เยอะอ่ะท่านผู้ชมครับคือเดี๋ยวพูดกันไปก็อาจจะไม่เข้าใจ เอาอย่างนี้ผมขออนุญาตให้ดาวิดช่วยพาเนี่ยทีมงาน ไปลองได้ไหมโช้ค
ได้ครับ
ลองขับลอง feel ดูเพราะว่าเห็นบอกว่าเขาเจ้าถิ่นอยู่แล้ว
ได้ครับ
ผมไม่อยากโดนจับอยู่ที่นี่
<laughs>
<laughs> เอาคนที่เป็นเจ้าของอู่ดีกว่า เขาจะได้รู้เออเห็นหน้ากันก็รู้จักกันอะไรอย่างเงี้ย
ได้ครับ
test หน่อยว่า feeling มันเป็นยังไง แล้วเดี๋ยวมาบอกกัน เอาล่ะท่านผู้ชมครับ ถ้าเกิดว่าอยากมาทำรถกับดาวิดอยากมาเนี่ยเปลี่ยนโช้ค Red X ที่เป็นโช้คเป็นที่นิยมของประเทศไทยในตอนนี้ หรือจะมาเป็นถ่ายน้ำมันเครื่องดีๆ อย่างไรอะไรอย่างเงี้ยมาได้ไงฮะ
ก็ร้านเราตั้งอยู่ในตัวเมืองจังหวัดจันทบุรีนะครับผมก็ปักหมุดมาที่โรงแรมเคพีแกนเลยก็ได้นะครับอยู่ตรงสะพานตีรัตน์นะครับสะพานตลาดพลอยที่เป็นที่รู้จักกันในจังหวัดจันทบุรีนะครับ
ครับ อืม
ใช่ลงสะพานตีรัตน์มาร้านอยู่ซ้ายมือเลยครับ
ซ้ายมือครับ แต่ถ้าเกิดขวามือเป็นร้านนวดนะฮะ
ใช่ ร้านนวดแน่นอน
อ้าวแต่งั้นคือทำรถรอรอนาน
อยู่ ใช่ครับ
ไปก่อนเลย
อยู่ฝั่งตรงข้ามร้านนวดเลย
เออตรงข้ามเดินข้ามไปดีๆนะครับผมจะได้ไม่สะดุดอ่ะวันนี้ขอบคุณดาวิดมากครับขอบคุณนะขอบคุณนะดาวิดอย่าลืมนะ
ครับ ครับ
จัดได้หน่อยหนึ่งตึงหนึ่งตึงเอาดีๆอ่าจัดไปแล้วเดี๋ยวดูนะฮะว่า
ได้ครับ ได้ครับ
Red X เอาอยู่ไหมไปกันเลยฮะ
เอาครับเดี๋ยว ไป test feeling ของโช้ค Red X
อันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าลูกค้าโหลดหลัง
ครับ
ห้านิ้ว นะครับแบบว่าพับซุ้มแล้วก็ชิดซุ้มเลย นะครับร้อยต่อถนนเก็บได้นะครับ
ไอ้ผมว่าเก็บเนียนเลยนะพี่
ดีเลย เก็บเนียนมีประสิทธิภาพครับ แต่ว่ารถเตี้ย ก็อย่างว่ารถเตี้ยมันมันไม่ได้เนียนมากมายขนาดนั้นนะครับแต่ถามว่าต่างจากตัวอื่นไหมผมว่า feeling การขับเนี่ยดี ดีกว่าตัวอื่นอย่างเห็นได้ชัดนะฮะอยากให้ทุกคนได้มาลอง
ครับ และอีกอย่างอะคันนี้ใช้บรรทุกของหนัก
ใช่ครับ
ปกติบรรทุกของหนักจะนุ่ม
ใช่ครับ
แล้วถ้าไม่บรรทุกมันจะกระด้าง
ใช่ครับ
แต่อันนี้นุ่มเลย
รถเปล่านุ่มเลยนะฮะ รถเปล่านี่นุ่มๆเลยขับเนียนๆเมื่อกี้เหยียบ ประมาณร้อยนิดๆนะครับถนนหลวงเราพูดไม่ได้เนาะก็ก็เหยียบเหยียบใช้งาน
ใช่ครับ
นะครับแต่ว่าก็ ไม่มีอาการอะไรเลยนะครับ
โหดีเลยดีกว่าพี่
เรื่องเรื่องเรื่องเวลาขับเนี่ย
ใช่
ไม่มีเลื้อยออกตัวนะครับกระแทกนะครับกระชากไม่มีเลื้อยเลย นะฮะนุ่ม feeling ดี smooth มากครับ
อยากรู้ต้องมาลอง
ใช่ครับ
ใช่ เอาละครับสำหรับใครที่สนใจที่จะเข้ามาเซ็ตโช้ค หรือว่าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องหรือ service อื่นๆสามารถติดต่อได้ทางเพจอะไรครับพี่
ร้านโกดังรถซิ่งดาวิจัดให้ครับผม
โอเค
นะครับ
ก็เข้ามาได้ตลอดเลยหรือว่าโทรสอบถามก็ได้นะครับ
ได้ครับศูนย์แปดเจ็ด
โอเค
แปด สาม สี่ ห้า สี่ หก สามครับโทรก่อนได้เลย นะครับยินดีให้คำปรึกษาครับ
โอเคครับ